สวัสดีค่ะ ก็ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ชื่อปิ๊กค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็อยากจะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาชมผลงานของเรา แล้วก็ เข้ามาให้กำลังใจกันเยอะมากนะคะ ทุกๆเพลงเลยที่เราได้ปล่อยออกไปก็ประมาณร้อยกว่าเพลงก็ว่าได้ อ่าไม่ใช่นะคะ ก็สี่เพลงที่ปล่อยออกไปนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจปิ๊กนะคะ ทำให้ปิ๊กเนี่ยรู้สึกว่า เอ่อเราต้องมีมันต่อไปนะ อย่าเพิ่งหยุดนะ นะคะ ถึงแม้ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างมันอาจจะไม่ไม่ไม่ได้พร้อมเลยทางเทคนิค ก็คือโทรศัพท์เครื่องเดียวอัพอัพโหลด ก็เท่านั้นนะคะ อืมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพลงที่ปิ๊ก ชอบนะคะ เพลงหนึ่ง แล้วก็เชื่อแน่เลยว่าหลายๆคนก็ต้องเคย ฟังมาแล้วแหละ เพลงนี้ ซึ่งความหมายของเพลงเนี่ยนะคะ ก็ ถือว่าเป็น เป็น เป็นเนื้อหาที่โดนใจเราอยู่เหมือนกันนะคะ ที่บอกว่า รักเนี่ย <laughs> ไม่ไม่ต้องการเวลาหรอก แค่เธอที่ใช่เนี่ยก็ก็ก็คือใช่ ใช่ก็คือใช่ นะคะ บางทีคบกันมาเป็นสิบปีไม่ได้แต่งกันก็มี บางทีอ่าเดือนหนึ่งสองเดือนได้แต่งกันจริงอยู่ด้วยกันมา จนแก่จนเฒ่าก็มีนะคะ เพลงนี้ก็จะสื่อออกมาใน เรื่องของความรักนะคะ เอาเป็นว่าเราไปฟังกันเลยดีกว่านะคะ กับเพลงนี้นะคะ รักไม่ต้องการเวลาค่ะ
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ไม่คิดไม่ฝันเมื่อเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครใคร อยู่ที่เธอแค่เพียงสบตาและวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ ฉันหัวใจ เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้แค่พบเธอกับเธอ ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้ ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้มาเจอด้วยตัวเอง เสี้ยวนาทีก็มีความหมายเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบ ฉันเพิ่งรู้ในวันนี้ รักไม่ต้องการเวลา ลมหายใจ ฉันหัวใจ เธอหยุดยั้งวันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ เหมือนหัวใจ เมื่อพบเธอ ไม่ต้องใช้วันเวลา แค่เราได้พบกันในวันนี้แค่พบเธอกับเธอ ก็รัก เธอ ฉันรักเธอ
ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย